มาเบิ่งผักกะแยงค่ะ พี่น้องค่ะยามมื้อเช้าเด้อค่ะ ที่ฟาร์มแม่เพ็ญ แม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์มื้อนี้นะคะพามาเบิ่ง แปลงผักกะแยงน้อยๆของแม่เพ็ญนะคะแต่ว่าตัดบ่เบิดจักเทีย เอ่อตัดไปแล้วก็เยอะนะคะ ตัดไปแล้วก็หลายนะคะ นี่ความ แตกต่างนะคะ ตัวนี้ตัดไปวางสองมือนะคะ นี่ ตรงเดินเดินนี่ตัดไปวางสองมือนะคะ อ่ะตรงเขียวๆฟังนี่มา ตรงเขียวๆยาอันยับไปผุ่นเนาะค่ะ ก็ตัดตัดมาเรื่อยๆนะคะน้องก็จะแตกเบี้ยแตกแตกงาแตก ขยายออกมาใหม่นะคะปงหยอดออกมาใหม่เต็มเลยนะคะพุ่น ตรงขอบสุดพูนนะคะ สุดไปอีก ตัดแหลกเริ่มนะคะ ตัดแหลกเริ่ม ก่อนมู ที่นี่พี่น้องคะผักกะแยงได้น้ำได้อาหารเนาะ ปงยาวขึ้นมาอีกซ้ำเก่านะคะปงยาวขึ้นมาอีกแล้วก็มีดอกนะคะ มีดอก มีการดอกออกมาพร้อมเนาะค่ะแล้วก็อ่ายาวยาวเป็นไปตาม รอบตัดแต่ละรอบแต่ละมือละมือนะคะก็สิยาวลดลันกันมาเป็นรอบๆเป็นมือไผมือมั่นเนาะค่ะตัดก่อนกับยาวก่อนค่ะ ที่นี่ <coughs> ผลพลอยได้ก็คือ มีผักเกิดแซมนะคะโดยที่ว่าต้องได้ปลูกมา มาเกิดเองนะคะนี่ เกิดเองมาในน้ำเนาะมาใน ผักกระแยงเนาะค่ะ เป็นผักพายนะคะมีทั้งผักพายใหญ่แล้วก็ผักพายหน่อยนะคะผักพายหน่อยต้นต้นหนาแม่เพ็ญนี่ตรงแนมเห็นการแดงๆนั่น น้องแก่แล้วแม่เพ็ญสิเก็บเอาไปไว้ถ้าทำพันธุ์นะคะสิเก็บเอาเมล็ดเพิ่นไปไว้ถ้าเพาะ เพาะปลูกเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ถ้าปลูกอีกรอบต่อไปนะคะ เอ่อผักกระแยงนะคะผลดีของผักกระแยง ช่วงนี้นะคะหน้านี้เนาะค่ะเป็นหน้า หน้าผักกระแยงแจ ให้ดอก แจจัดแล้วก็ให้ดอกแล้วก็จะให้ผลผลิตนะคะ เอ่อที่ดอก ดอกบานๆออกมานี่นะคะก็จะมีเมล็ดอยู่ข้างในซ่อนอยู่เนาะค่ะ ถ้าเขาเก็บเมล็ดเขาก็จะปล่อยให้เขา เอ่อ สุก แก่เต็มที่นะคะสุกแล้วก็แจจัดแล้วเขาก็สิยุบลงเขาก็จังมาเก็บเอาเมล็ดเขาอีกเทียหนึ่งนะคะแต่ว่าแต่ถ้าว่า เขาตัดแบบนี้ไปขายเลย นะคะตัดแบบนี้ไปขายเลยคนซื้อจินนะคะ สิได้ความโชคดีเด้อค่ะ เป็นอย่างจังคือได้ความโชคดี ผักกระแยงรอบนี้นะคะแกจัดมากๆเลยสามารถเอาไปล้างทำความสะอาดให้ดีๆเนาะค่ะแล้วก็ตากแห้งนะคะ ตากแห้งตากให้แห้งๆเลยนะคะตากให้แห้งๆแล้วก็ เอามาบดใส่กระปุกไว้ก็ได้นะคะบด ตำใส่โคกก็ได้เนาะค่ะมันแห้งแล้วตำใส่โคกแล้วก็ใส่กระปุก เอาไว้ถ้าใส่ปรุงอาหารกินได้ตลอดนะคะเพราะว่าผักกะแยงรอบนี้สิแก่จัดแล้วก็ความหอมสิคงทนนะคะกินได้ทั้งปีก็ว่าได้เนาะค่ะกินได้ตลอดเลยนะคะกลิ่นของผักกะแยงแก่จัดนี่จะบ่ลดละบ่ลดละบ่ลดกลิ่นความหอมนะคะจะหอมได้เหมือนว่าผักกะแยง สดๆเลยนะคะ คนแต่ก่อนสมัยโบราณเนาะค่ะสมัยพ่อแม่เฮาปู่ย่าตายายเนาะค่ะ ไปเก็บออกจากนามา <coughs> ไปเก็บออกจากนามานะคะจังพ่อแม่เพ็ญนี่เนาะ ไปนาจั่งสิไปอัน ถอนผักกะแยงมาพร้อมเอามาล้างดีๆแล้วก็มัดพ่อก็มัดห้อยไว้เนาะค่ะ สมัยตะกี้สิบ่มีกระปุกใส่ดอกค่ะบ่คือคนซุมื้อเนาะ มามัดห้อยไว้อยู่ในครัวเด้ค่ะ อันอยู่ในซ่านครัวเนาะอันคุณพ่อก็สิมัด ให้มันแห้งเวลาได้แกง ปูแกงปลาอ้อมกบอ้อมหยังต่างๆห่อหมกห่อหยังก็จะเอาผักกะแยงแห้งนั่นแหละค่ะมายองใส่มันก็จะหอมนะคะ หอมเหมือนผักกะแยงสดๆเลยเด้อค่ะพี่น้องแม่เพ็ญจะบอกเคล็ดลับนะคะ ผู้ใดซื้อไปในในไว้ในช่วงนี้ก็ถือว่าโชคดีนะคะได้ผักกะแยงแก่ แก่จัดมากๆเลยถ้าหมูสดๆที่บ่ทันมีดอกน่ะจะบ่แก่เท่าใดนะคะจะบ่แก่ความความหอมของผักกะแยงก็สิลดน้อยลงเนาะค่ะถ้าได้ผักกะแยงแก่แบบนี้นี่ความหอมจะได้ ได้คุณค่า ทางอาหารมากมายนะคะก็ยังคงสภาพกลิ่นหอมของผักกะแยงอยู่ตลอดไปนะคะเก็บไว้ถ้ากินได้นานนะคะผู้ใดซื้อไว้ก็ไปตากแห้งนะคะล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็ไปตากแดดแห้งๆเนาะค่ะเอามาบดใส่กระติก เอ่อกระปุกไว้นะคะกระปุกซุมื้อนี้มันก็ง่ายเนาะค่ะสามารถ ซื้อได้มาใส่ได้ก็บ่จักบาทเนาะห้าบาทสิบบาทเนาะค่ะเนาะง่ายในในการ เก็บรักษาแล้วก็ยามเฮาสิกินสิใส่ สิออมสิแกงเปิดออกมาใส่ได้เลยค่ะพี่น้องคะ แกงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อถือกันแห้งหลายกับหน่อไม้กับอันผักกะแยงเนาะค่ะ เหมือนกับเพิ่นว่าหอมผักกะแยงผู้ใดเนาะแกงหน่อไม้นั่นน่ะค่ะ มันแซ่บอีหลีเด้ค่ะพี่น้องอาหารอีสานเฮาเนาะค่ะอนุรักษ์สืบสาน การกินวัฒนธรรมการกินจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายมา ก็ยังคงมาต่อสืบรุ่นลูกรุ่นหลานเนาะค่ะผักกะแยงผักปลากะแยงนั่นแหละค่ะ โอ้ยสวยงามมากมายค่ะพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนน้ำแม่เพ็ญบ่แม่เพ็ญอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเด้อค่ะ อ่อนซ้อนความงามของน้องนะคะ แล้วก็เก็บบ่หูเบิดนะคะปลูกครั้งเดียวเก็บบ่หูหมด คือ จะปงขึ้นมาให้เฮาเก็บอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเนาะค่ะปงขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้เป็นแปลงเริ่มแรกนะคะแปลงเริ่มแรกไปขอพันธุ์พีเพิ่นมาเพิ่นก็ให้มาหลายถุงยางหนึ่งเต็มหมอกกอก มาได้มาปลูกเนาะค่ะ ได้มาปลูก ที่นี่คุณพ่อ เอาไป ปลูกทัดกันลงไปหันอีกแปลงข้างล่างนั่นเนาะค่ะ ก็เกิดงามคือกันแม่เพ็ญถอนหญ้าถอนหุ่นออกให้แล้วนะคะ งามหลายเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ งามแฮง เป็นการเฮ็ดแบบ เทียเดียวได้ได้เก็บนานๆนะคะ ปลูกครั้งเดียวได้เก็บนานนานๆเลยเด้อค่ะ พี่น้อง เก็บบ่แล้วง่ายเด้ เพิ่นก็สิปงออกมาให้เฮา นี่ก็ใส่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปแล้วรอบหนึ่งนะคะอ่ารอบนี้บ่ทันได้ใส่ จะได้เอาน้ำหมักละมาเทใส่น้ำน้ำเนาะค่ะ เอาน้ำหมักมาใส่ก็ได้คือกันนะคะ ไหลไปในน้ำคุณค่าทางอาหารของน้ำหมักเฮาก็สุดยอดนะคะ พี่น้องที่พืชต้องการเนาะค่ะ มีจุลินทรีย์มีอาหารที่พืชเฮาต้องการ แม่เพ็ญก็สิเฮ็ด แบบง่ายๆนะคะ แบบง่ายๆที่ว่าบ่ต้องลงทุนนะคะ น้ำหมักเฮาบ่ได้ลงทุนหยังเลยเด้อค่ะ พี่น้องคะเฮ็ดได้ใน สวนในฟาร์มของเฮาเอาจับเอาสิ่งทุกอย่างมาประกอบกัน ให้เป็น จุลินทรีย์น้ำหมักเนาะค่ะ ก็บ่ได้ซื้อปุ๋ยบ่ได้ฉีดยาบ่ได้อิหยัง ผักก็งามออกมาจังซี่เลยนะคะ งามออกมาแบบที่พี่น้องเห็นนี่แหละค่ะ โดยที่เฮาบ่ได้ใส่ยาบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่อิหยังต่างๆทุกอย่างออร์แกนิกหมดนะคะ เป็นที่ภาคภูมิใจของแม่เพ็ญนะคะ ที่ได้อาหาร ที่สะอาดที่บริสุทธิ์ปราศจากสารเคมีไปยืนใส่มือให้พี่ให้น้องมากมายมหาศาลกว่าการไปเฮ็ดบุญนะคะเฮาไปต่อชีวิตเขา เอาความ สะอาดของผักเฮาความบริสุทธิ์ของผักเฮาไปให้พี่น้องได้กินนะคะ หมายหมายความว่าแม่เพ็ญนี่เฮ็ดบุญซุมื้อแม่เพ็ญคิดจังซั่นนะคะ คนอื่นสิคิดคือแม่เพ็ญบ่ก็บ่ฮู้นะคะแม่เพ็ญมีความสุขแบบนี้นะคะ พืชผักทุกตัวในฟาร์มแม่เพ็ญจะบริสุทธิ์ทุกทุกตัวนะคะ บริสุทธิ์มากมายมหาศาล ที่แม่เพ็ญเฮ็ดมากอะ มีแต่ตัวแสบๆนะคะเมื่อวานผัดกวางตุ้งอร่อยมาก คลิปผักกะแยงนะคะกะฝากพี่ฝากน้องไว้ผู้ใดได้ได้กินในในตอนนี้นะคะ คือสุดยอดมากของอาหารอีสาน เก็บไว้ได้นานนะคะ ตามที่แม่เพ็ญเว้าเลยนะคะ เก็บไว้ได้ โดนโดนมหาศาลเลยนะคะ จนกว่าจะกินเบิดกันยังยังยังทรงกลิ่นหอมอยู่นะคะ เอาไปเก็บรักษาไว้เด้อค่ะ พี่น้องหรือว่าจะเอาไปปลูกนะคะ ถ้าถ้าต้นแก่แล้วก็สิปลูกยากเกิดแน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะก็ลองเบิ่งนะคะ ถ้าเฮาเอาไปตากไว้ถ้ากินนี่โอเคเลยค่ะ ฝากคลิปแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ กดติดตาม กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้แม่เพ็ญแน่เด้อค่ะ กดแชร์ให้แม่เพ็ญแน่กราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจกราบขอบพระคุณทุกการเข้ามาดูคลิปให้แม่เพ็ญเด้อค่ะบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ต่างแดนอ่าอยู่ใน อยู่ไสกะสร้างนะคะ ขอบพระคุณทุกแรงใจที่มีให้ในช่องแม่เพ็ญฟาร์มเกษตรอินทรีย์กราบขอบพระคุณอย่างมหาศาลนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เดี๋ยวแม่เพ็ญก็จะมาลงคลิปใหม่ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิ่งนำกันนะคะ คลิปนี้ฝาก ไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ